อืม โอ้ยพี่น้องเอาพุ่นน่ะ ตำบักแตงพุ่นน่ะเทตัวเลยเนาะจวกโอ้ยตำบักแตงพี่น้องสุขุสู่คนสิกวดขกเลยบัดนี้ถึงเวลากวดขกแล้วตำบักแตงใส่อันขนมจีนใส่ขนมจีนไหมจ้าแล้วก็อัน ใส่หนวดปลาหมึกสวดปลาหมึกพี่น้องสุขุสุคนแบบกวดแบบว่ากวดขกแบบว่าสุดยอดเลยพี่น้องเกี่ยงตับพุ่นน่ะ อย่าให้เหลือ อันนี้เป็นปลาหมึกปลาหมึกลวก ปลาหมึกลวกนี่นี่พี่น้องสุขุสู่คนเป็นตะแสบบ่จ้า สิใส่ปลาหมึกสดอันนี้สดปลาหมึกสดปิ้งปิ้งโอ้ยเลิศสมันใจในปลาหมึกสดเลยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องสุขุสุคน มีหอดปลาหมึกลวกแล้วก็ปลาหมึกสดสิกินกับตำบักแตงตำบักแตงขนมเส้นพี่น้องโอ้ยเลิศสมันแตนเลยปุ่นอ่ะ อันนี้เป็นสดสดปิ้งปิ้งพระท่านได้ลวกบัดอันนี้นี่เห็นบ่ที่มีแบบพริกว่างอยู่นี่ ลวกแล้วสุกแล้วแต่ว่าอันนี้ดิบปุ่นนะ ผักก็คือเก่าคนผู้เก่าก็กินผักแบบคือเก่านี่ล่ะจ้าหิมะ พี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องสุขุสุคนเบิ่งเอาเบิ่งเอาตำบักแตงยายชมพู่เป็นตาแซ่บบ่จ้า แต่พี่น้องบ่นะทำไมแต่ไรปูนี่ปีอะปูนี่ปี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 สับลายปูนี่ปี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 สับลายมาซอยข่อยแน่โอ้ยเลิศสมันแตนมือใดกับมือนั่น หนีบจนโปเหมือนพี่น้องเลย ปูนี่ปีจนโปเหมือนพี่น้องสุขุสุคนสวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสู่คนสวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสู่คนวันที่สิบเจ็ดได้มือนี่วันที่สิบเจ็ดเป็นไรแน่ ถือเลขเมื่อวานนี่คุณนะ อันนี้มีปลาหมึกลวกแล้วก็ปลาหมึกสดคุณนะเบิ่งเอา ตำหมึกแตงขนมเส้นปลาหมึกลวกกับปลาหมึกสดตีกันมันน่ะเลิศสำนึกแต่เลยพี่น้องสุขุสู่คน happy happy วันพฤหัส day happy วันพฤหัส day to everyone happy วันพฤหัส day happy วันพฤหัส day to everyone happy วันพฤหัส day happy วันพฤหัส day to everyone happy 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 วันพฤหัส day to everyone เป็นจังไงเนี่ยถือหวยเมื่อวานนี่ เมื่อวานที่สิบหกถือหวยกันว่าพี่น้องสุขุสู่ คน อืมออกยังก็ล่ะ ข้างเทิงออกแปดสอง ข้างล่างออกหกเจ็ดอืมยายชมพู่ก็ถืออืมมันละเลิศสันแต่ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้มันล่นตัวนี้มันล่นจัดเต็มเลยตัวนี้โอ้เดี๋ยวนี้น้ำมันย่อยยายพูดถึงเลยแสนกว่าบาทอืม แสนกว่าบาทแสนสาหัส แล้วเธอกันเลย แสนสาหัสพี่น้องเอ้ย เลขออกงามขันเนาะ เลขที่ซื้อมันมาออกไปออกก็ซื้อมาซื้อมันน่ะก็ได้ถือแสนสาหัสพวกเจ้าไปเรียนชมพู่วะ พวกเจ้าแสนสาหัสไม่ได้แสนแบบว่าแสนล้วนๆแสนทวนทวน ยังพูดได้แสนสาหัสมันนั่นเลิศสมันแต่ได้แสนสาหัสเลขออกสุงวดอร่อยไปน้องว่าสิถืองวดใดก็บ่ถือจักงวดว่าสิบ่ซื้อ ว่าสิบ่ซื้อเลข เวลาเปิดเฟซไปหรือเปิดติ๊กต็อกไปเลื่อนไปกับเออคุณเป็นคุณเกิดวันอังคารคุณเป็นผู้โชคดีคุณจะร่ำจะรวยคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะมีวาสนาอืม ถ้าคุณเสี่ยงดวงคุณจะมีโชคมีลาภ ว่าสิว่าสิก็อดมาได้พี่น้องเอ้ยเชียโชคดีจากพี่น้องทุกคนสู้คนมันก็เลยจำเป็นต้องซื้อไงเพราะว่าเขาบอกว่าคุณจะมีโชคมีลาภไง มันก็เลยได้ซื้อเออเรื่องของเรื่องนั่นน่ะว่าสิว่าซื้อหรอเด้อืมมา แซ่บ ละสมันแต่ มาลุยมาที่นี่ ลุยลุยลุยพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นปลาหมึกสดมันครับ นี่ปลาหมึกสดกับปลาหมึกลวกนี่เอาเทียบกันเพราะว่ามีเป็นพริกมาอันนี้ลวกอันนี้สด มันเลิศสมันแต่เลยพี่น้องสดก่อนมาที่นี่ ก่อนสิกินสดก่อนก่อนสิกินปลาหมึกสดปลาหมึกลวกสดก่อนพี่น้องโอ้พี่น้องโอ้มีแต่บักพริก โอ้บักพริกเนี่ยเป็นตะไนเด็ มาพี่น้องมากินน้ำกัน เลิศเลิศสมันแต่ เอาคำบักไงเลยอ่ะนี่เอาบ่ อาปากกันไหนยิง กินน้ำยิงเนาะ อืม แซ่บ อืม ผักตก อืม อืม มันกรอบอืม กรอบ บ่เหนียวกรอบมาก อันนี้ลวกแบบสะดุ้ง กรอบ ถ้าอยากให้ปลาหมึกกรอบนะลวกลวกแบบสะดุ้งลวกแล้วมาแช่น้ำเย็น แช่น้ำเย็นมานี่มันสิดีดตัวมันสิกรอบมันบ่เหนียว อืม ฟังเสียงยำ ไม่ได้ใส่ไม้เลยนี่ ใช่แบบธรรมชาติ เลือด ปลาหมึกสด กินได้เบิ้ง อืม อืม อืมแซ่บ ปลาหมึกสดกับแซ่บกรอบ อืม เลิศสมันแตน อืม ต้องกัดเอาสีบ่ได้ อืม อืม